วันนี้เราอยู่ที่โคซี่วิลล่าโครงการทาวน์โฮมสไตล์นอร์ดิกที่มีความเรียบง่ายแต่โดดเด่นไม่เหมือนใคร ถ้าถามว่าทำไมโคซี่วิลล่าถึงน่าสนใจ บอกได้เต็มปากเลยครับว่าโคซี่วิลล่าแตกต่างจากโครงการทาวน์โฮมทั่วไป ด้วยการนำเสนอสถาปัตยกรรมสไตล์นอร์ดิกที่เน้นความเรียบง่าย แต่แฝงไปด้วยความอบอุ่น และมีระดับช่วยสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลายเป็นส่วนตัวมากๆครับ มีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด สิบเก้า ตารางวา ที่จอดรถสามารถจอดได้ถึง สอง คัน หรือจะใช้เป็นพื้นที่ทำกิจกรรมกับครอบครัวก็ยังได้ ตั้งแต่ก้าวแรกที่สัมผัสได้นะครับ ความโปร่งโล่งสบาย เพราะเพดานสูงถึง สองจุดหก เมตร ทำให้บ้านดูไม่อึดอัด อากาศถ่ายเท เหมาะกับการพักผ่อนและใช้เวลากับครอบครัวมากๆ Work from Home ก็สามารถกั้นห้องเพิ่มขึ้นได้ เพราะโคซี่วิลล่าเราเตรียมคานรับไว้ให้เรียบร้อยแล้ว หรือจะกั้นผนังเบาเพิ่มก็ได้ ในส่วนหลังบ้านสามารถต่อเติมครัวไทยได้ ไม่ต้องกลัวทรุด เพราะมีคานรับแล้ว แค่ปูกระเบื้อง ต่อหลังคา ครบ ใช้งานได้เลย บันไดของเราเป็นโครงสร้างปูนแข็งแรง จะขึ้นจะลง เสียงกระแทกก็ไม่มีเลย บอกได้เลยโคซี่วิลล่าตอบโจทย์มากๆ ฟังก์ชันครบสุดๆ มาพร้อม สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ ห้องนอน master bedroom มีห้องแต่งตัวเป็นระเบียบ และที่สำคัญ ห้องน้ำในตัวแยกโซนเปียกโซนแห้งไว้เรียบร้อยแล้ว ส่วนห้องอื่นๆก็ขนาดกำลังดี ไม่อึดอัด สามารถทำเป็นห้องนอนหรือห้องทำงานก็ได้ หน้าต่างบานใหญ่รับแสงธรรมชาติได้อย่างเต็มที่ ทำให้ห้องสว่างพร้อมรับความสดชื่นในทุกๆเช้า ซึ่งบานหน้าต่างที่เราใช้จะเป็น ยู พี วี ซี กันน้ำ กันเสียง กัน ยู วี ได้ดีเยี่ยม ช่วยประหยัดพลังงานและลดเสียงรบกวนจากภายนอก มาพร้อมอุปกรณ์ล็อก สอง ชั้น เพื่อเพิ่มความปลอดภัย เมื่อเทียบกับอลูมิเนียม บาน ยู พี วี ซี จะกันน้ำ กันรั่วซึม กันแมลงและฝุ่นได้ดีกว่า ที่สำคัญชั้น สอง เพดานสูงถึง สองจุดแปด เมตร อากาศถ่ายเทสะดวก ลดความอับชื้น และช่วยประหยัดพลังงาน ถ้าถามว่าโครงสร้างบ้านแข็งแรงไหม บอกได้เลยเราใช้วัสดุที่มีคุณภาพทั้งหลัง เราใช้ระบบก่อสร้างแบบ conventional คือการก่อสร้างแบบดั้งเดิม ทำให้ยืดหยุ่นกับงานต่อเติมตามความต้องการของลูกค้า รวมถึงปัญหาการซ่อมแซมดูแลรักษาบ้านระยะยาว และสามารถควบคุมปัญหาการรั่วซึมได้ดีกว่า อิฐมวลเบายังช่วยลดความร้อนและเสียงรบกวนจากภายนอกได้ดีเยี่ยม ทำให้บ้านเย็นสบายและเงียบสงบ ผนังยังสามารถรับน้ำหนักของตกแต่งเพิ่มเติมได้ดีอีกด้วย ระบบพื้น hollow core สำเร็จรูปที่มีความหนาและแข็งแรงมากกว่าแผ่นแพลงคอนกรีตทั่วไป เดินแล้วไม่ต้องกลัวเสียงดังรบกวนคนในครอบครัว เพราะระบบนี้ช่วยลดเสียงกระแทกได้ดีกว่าพื้นคอนกรีตทั่วไป ในส่วนของหลังคาเราใช้เป็นหลังคาลอนคู่ สะท้อนความร้อนได้ดีกว่า ช่วยลดเสียงดังจากฝนตก และอายุการใช้งานยาวนานกว่า ลดความเสี่ยงน้ำรั่วจากรูสกรูที่สำคัญมีฟอยล์กันร้อน ประหยัดพลังงานขึ้นไปอีก ระบบไฟฟ้ามาตรฐานปลอดภัยหายห่วง ด้วยระบบ อี แอล ซี บี ที่ช่วยตัดไฟเมื่อเกิดไฟรั่ว พร้อมเดินสายไฟแบบร้อยท่อ เพื่อความเรียบร้อยและปลอดภัยไปอีกขั้น เราค่อนข้างให้ความสำคัญเรื่องระบบ เอ็ม แอนด์ อี โดยเฉพาะงานไฟฟ้าที่วางสายไฟมาให้เกือบครบ ทั้งน้ำอุ่น เครื่องปรับอากาศ สายแลน ทีวี แยก circuit ไว้ให้หมด งานระบบท่อจะเป็นมาตรฐานเหมือนคอนโดมิเนียม ความเสี่ยงในการรั่วซึมจะน้อย มีจุด clean out ไว้ให้เกือบทุกตำแหน่งที่จำเป็น ลูกค้าสามารถ service ได้เองในอนาคต โครงการเรามีเพียง แปดสิบสอง ยูนิต ทำให้โครงการมีความเป็นส่วนตัวมาก ไม่พลุกพล่าน เหมาะสุดๆสำหรับคนที่ไม่ชอบความวุ่นวาย ส่วนกลางของโครงการนี้มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน ฟิตเนสทันสมัย ถูกใจสายรักสุขภาพแน่นอนครับ ทั้งสระว่ายน้ำที่ใช้ระบบเกลือ สามารถผ่อนคลายและออกกำลังกายในบรรยากาศที่เป็นส่วนตัว นอกจากบ้านสวยแล้ว ทางโครงการยังมีพื้นที่สีเขียวที่ร่มรื่นให้ทุกคนได้สัมผัสกับธรรมชาติ ตั้งแต่ก้าวออกจากบ้านอีกด้วย โคซี่วิลล่าเป็นทาวน์โฮมที่ตอบโจทย์คนรักความเรียบง่าย แต่มีสไตล์สุดๆ ทั้งวัสดุคุณภาพดี ใส่ใจในทุกรายละเอียด ใครที่สนใจชมบ้านตัวอย่าง สามารถติดต่อช่องทางด้านล่างได้เลย